สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 18 นะครับเดือนมกราคม 2566 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม4หน่อยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับเมื่อวานนี้มาแค่เลขวิ่งนะครับ ในรอบ VIP ตัวรองนะครับมาแค่เลขวิ่งเลข9นะครับผมเลข7เมื่อวานนี้ไม่มาเลยนะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆเนาะ ส่วนในรอบเฉพาะกิจเมื่อวานนี้ผมลงไม่ทันนะครับถ้าลงทันก็น่าจะเข้าวิ่ง9นะครับ เมื่อวานนี้6กับ3เดินดีนะครับเมื่อวาน6กับ3นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผมแล้วก็ขอฝากบ้านนะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆ ก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็เข้าไปที่ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะอีก2วันนะครับวันที่18กับวันที่19นะครับสำหรับ ไอกิจกรรมเล่นเกมนะครับเนาะกิจกรรมเล่นเกมนะครับในบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็เข้าไปสอบถามทักทายดูก่อนได้นะครับเนาะ ก็สำหรับนะครับแนวทางวันนี้ ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่6นะครับผม สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข2นะครับเน้น ในรอบปกติ ลอง นะครับเน้นรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับผม หรือว่าสายรูดชอบก็รูดตั้งแต่4นอยได้นะครับนอยเฉพาะกิจเนาะนอยรอบพิเศษนะครับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับ แต่ว่าหลักๆผมจะเน้นให้2นอยนะครับวันนี้ สายรูดนะครับก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28แล้วก็29นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่20 23 24 25แล้วก็26นะครับพี่20 23 24 25 26นะครับสลับตัวเจาะ ส่วนเลขหลักร้อยนะครับผมให้ไปที่เลข6 623นะครับ625นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับใครได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็เข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆใครเปลี่ยนบ้านดูก็อาจจะดวงเฮงปังๆนะครับผมแล้วก็ลุ้นเล่นเกมไปด้วยนะครับ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับในวันนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผมแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ